ตั้งแต่กุมภาปี 62 ตอนนี้ก็ประมาณเกือบ2 ปีแล้ว แล้วก็ทำพืชผักผลไม้ต่างๆ นี้ก็ หลายชนิด ซึ่งก็จะทำพืชผักผลไม้ให้มีรายได้ทุกวัน เป็นเดือนเป็นวันเป็นเดือนเป็นปีนี่คือแผนนะครับ ส่วนองุ่นเนี่ยเป็น พืชผลไม้ที่เป็นพืชต่างประเทศ ซึ่งหลายๆคนบอกว่าปลูกไม่ได้ ผลผลิต ซึ่งเป็นการสร้างความเข้าใจผิดของเกษตรกรทั่วไป คือองุ่นเนี่ยปลูกได้ทุกที่ของประเทศไทย โดยที่องุ่นโดยลักษณะขององุ่นเนี่ยคือเป็นพืชที่ไม่ชอบฝน ทำไมถึงต้องมีโรงเรือน การ มีโรงเรือนก็คือการควบคุมเกี่ยวกับเรื่อง ฝนแล้วก็น้ำค้าง ลดการเป็นเชื้อรานะครับ ส่วน การมีโรงเรือนอันนึงก็คือทำให้องุ่นเนี่ยสามารถควบคุมน้ำให้ได้ผลผลิตตลอดทั้งปีได้นะครับ ผมเริ่มปลูกองุ่นปั๊บโดยไม่มีความรู้อะไรเลยพอผมปลูกไปสักพัก ใน ความคิดเดิมก็คือเราต้องการที่อยากทำ พืชผักอะไรเนี่ยให้ปลอดภัยต่อตัวเอง และต่อผู้บริโภค องุ่นเป็นพืชต่างประเทศเราจำเป็นต้องให้เกี่ยวกับเรื่องของเคมี แล้วก็ยารักษาโรคเกี่ยวกับองุ่นด้วย การทำองุ่นอินทรีย์เนี่ย ก็มีเหมือนกันนะครับแต่ผมไม่ มั่นใจว่าอินทรีย์ร้อยหรือว่าอินทรีย์ตามชื่อ นะครับเพราะองุ่นเนี่ยทำอินทรีย์เนี่ยค่อนข้างยาก เพราะว่าในการควบคุมเรื่องของการให้ปุ๋ย พอผมมีความคิดว่าผมต้องการที่จะให้องุ่นผมปลอดภัยให้ผู้บริโภคมาตัด องุ่นที่ไร่ผมแล้วก็ทานได้เลย ผมก็เลยมีแนวคิดว่าผมจะทำยังไงว่าให้ลูกค้ามั่นใจในเรื่องของความปลอดภัยขององุ่นก็เลยคิดที่จะทำเกี่ยวกับ GAP ขึ้นมา โดยก็ไปปรึกษาที่ศูนย์วิจัยนี่แหละว่าต้องทำยังไงบ้างก็ได้ใบเอกสารมาทั้งหมดซึ่งเอกสารเกี่ยวกับเรื่องขั้นตอนการ เตรียมการทำ GAP เนี่ย เบื้องต้นผมก็ทำอยู่แล้วก็คือหนึ่งเรื่องของการบันทึกการทำงานทุกวัน การให้ปุ๋ยการให้เคมี แล้วก็ระยะปลอดภัยขององุ่นระยะที่ปลอดสารอย่างเงี้ยก็ทำมาโดยตลอดแล้วก็เอา วิธีการของศูนย์วิจัยเนี่ยมาปรับให้มันเข้าตามระบบให้หมดมันก็เลยทำให้สะดวกและง่ายขึ้นแล้วก็อาจารย์ก็มาตรวจให้ก็ให้คำแนะนำว่าต้องทำอะไรบ้าง เพิ่มเติมอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับ ไม่ยากครับใครอยากทำ GAP ไม่ยากขอให้ตัวเองอ่ะ บันทึกทุกวัน ว่าเราทำอะไรเราให้อะไรปริมาณเท่าไหร่ แล้ว องุ่นเราเนี่ยปลูกวันไหน เป็นพันธุ์อะไร แล้วก็ระยะเวลามันเป็นช่วงอะไรแปลงที่เท่าไหร่อย่างเงี้ยทำไปก็ไม่ยากทุกคนทำได้ เพื่อที่จะให้องุ่นเราหรือว่าผลไม้ที่ปลูกเนี่ย ปลอดภัยต่อผู้บริโภคที่สำคัญคือปลอดภัยต่อตัวเองด้วย เราต้องอยู่นานกว่าต้นองุ่นครับผม
เป็นพันธุ์อะไรครับที่เอามาปลูก
พันธุ์ที่เอามาปลูกที่ไร่เรามีทั้งหมด 25 สายพันธุ์นะครับ
อืม
แต่จริงๆแล้วเนี่ยองุ่นแต่ละสายพันธุ์เนี่ยมันให้ผลผลิตไม่เหมือนกัน เราก็มีการทดลองปลูก ส่วนพันธุ์ที่ให้ผลผลิต แน่ๆก็คือว่า คือโครงการหลวงเขาปลูกอยู่แล้ว
อืม
คือพันธุ์ Beauty Seedless ของทางเชียงใหม่
อืม
ซึ่งเป็นองุ่นดำไร้เมล็ดนะครับ ปลูกที่ไหนก็ออกลูกแน่ แต่การบริหารจัดการ เยอะนิดนึง ในเรื่องของการตกแต่งผลองุ่น มันใช้เวลาในการทำค่อนข้างเยอะ ซึ่งสายพันธุ์ต่อไปที่ผมจะพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงปลูกไปเรื่อยๆให้มันเหมาะกับพื้นที่ ก็จะมีสายพันธุ์ของญี่ปุ่น พวกเคียวโฮรูบี้โรมานหรือว่าพวก พิโอเน่ต่างๆ ที่เป็นสายพันธุ์ญี่ปุ่นไอ้นี้ออกผลผลิตแน่นอน
อืม
มีแค่วิธีการคือทำการสลายเมล็ดให้เหมือนญี่ปุ่นแค่วิธีเดียว อย่างอื่นเนี่ยได้ผลหมด ส่วนพันธุ์อิสราเอลที่เขานำเข้ามา ก็ปลูกได้ ตอนนี้ก็มีออกผลออกดอกเยอะเหมือนพอสมควร แต่บางสายพันธุ์ก็ไม่ให้ผลผลิตก็มี เช่นพันธุ์เกี่ยวกับของอเมริกาพวกซูพิเลีย พวก Royal Autumn Royal พวกเนี้ย ผมทดลองมาหลายปีแล้ว ออกดอกออกช่อเดียวสองช่อ
อืม
ไม่ออกผลผลิต ก็ผมก็จะค่อยๆคัดออกไป แล้วก็จะเอาพันธุ์ดีๆขึ้นมา ขยายต่อไปเรื่อยๆ และคนที่สนใจจะปลูกองุ่น ไม่ต้องเสียเวลาว่าปลูกแล้วไม่มีลูก ปลูกแล้วก็มีลูกได้เลย แล้วก็สามารถมา ศึกษาวิธีการปลูกการดูแลกับผมได้ ไม่มีค่าใช้จ่าย
อืม
คืออยากให้คนทำองุ่นได้เป็น
อืม
ไม่ต้องไปห่วงความรู้เหมือนกับในเพจในเว็บต่างๆ เนี่ย เขาจะไม่บอกคุณหมดหรอก เขาจะบอกคุณว่าปลูกยังไง แค่นั้นเอง แล้วหลังจากนั้นคุณก็ไปหาเอาเอง ซึ่งบางทีมันก็ยาก
มันมีเพศนะครับ
อะไรนะครับ
เพศผู้เพศเมียอะไรเงี้ยองุ่น
อ๋อไม่มีครับองุ่นเป็นดอกสมบูรณ์เพศครับเวลาออกดอกปั๊บมันก็จะผสมของมันเอง
อืม อืม
มันมีเพียงแค่ องุ่นเป็นพืชต่างประเทศที่ต้องให้จุลธาตุค่อนข้างเยอะ เช่นแคลเซียมโบรอนสังกะสีแมกนีเซียม
อืม อืม
พวกนี้เราต้องให้ค่อนข้างเยอะเพราะว่ามันการ ถ้าแคลเซียมไม่พอเนี่ยองุ่นพอติดลูกปั๊บมันจะสามารถสลัดขั้วหลุดไปเอง
อืมอืม
หลุดหมด มันก็จะไม่ติดลูก
อาหารรอง
อืมใช่ต้องมีอาหารรอง
อย่างนี้ครับ มันต้องมีแคลเซียมโบรอนที่เพียงพอ
อืม ครับ
แล้วก็เรื่องของสังกะสีแมกนีเซียม หรือโมตินัมอะไรต่างๆ เนี่ย ในใบขององุ่นเนี่ย มันจำเป็นต้องบำรุงให้ดี ให้มันเขียว ถ้ามันเขียวมันสามารถปรุงอาหารได้ดี ผลผลิตก็ออกมาดี ครับ
อืม
มันก็มีหลาย ๆ อย่างบวกกัน การดูแลต่างๆ ก็ต้องมองดูว่าอย่างองุ่นรอบโรงเรือนที่เป็นใบสีน้ำตาลน้ำตาลเนี่ย ช่วงฝนตกเนี่ย มันจะเกิดของ เชื้อราลง มันเลยทำให้ใบมันเสีย หลังจากนั้นเราดูแลดีมาใบเกิดใหม่มันก็จะสวยขึ้น นะฮะ
อืม ตอนนี้ตกผลึกได้ยังครับว่าพันธุ์ไหนที่เหมาะสำหรับบ้านเราสกลนคร
สกลนครนี้นะครับถ้าปลูกได้นะครับถ้าดีจริงๆก็จะมีหนึ่งนะครับ Beauty
อืม
Seedless นะครับแล้วก็องุ่นเคียวโฮของญี่ปุ่นปลูกได้
อืม
องุ่นไซมัสแคทของญี่ปุ่นปลูกได้
อืม
องุ่นทอมสันของ ออสเตรเลียปลูกได้
อืม
นะครับออกลูกเยอะด้วยแล้วก็องุ่นดับอโดล่าเป็นของแถวอเมริกานี่ก็ปลูกได้
อืม
ออกดอกออกลูกแน่นอน ครับ มีหลายอย่างอยู่แล้วก็ช่วงทดลอง พันธุ์รูบี้โรมานที่องุ่นแพงสุดในโลกก็ปลูกได้ผมคิดว่าเดี๋ยวผมตัดแต่งทำให้มันออกลูกน่าจะมีผลผลิตอยู่
อืม อืม
แต่เราไม่สามารถทำให้ได้คุณภาพเท่าญี่ปุ่นนะ
อืม
ของเขาใช้ท่ออากาศให้ปุ๋ยให้อะไรทางอากาศหมดเลยทางท่อแอร์หมดเลยเข้าลูก
อืม
เราทำแค่ให้มีองุ่นดีๆไว้ทาน
อืมรสชาติล่ะครับเป็นไงบ้าง
รสชาติเหรอครับองุ่นทุกชนิดหวานหมด
อืม
แล้วก็ องุ่นบิวตี้จะหวานตามด้วยเปรี้ยวหน่อยนึงแต่เป็นองุ่นที่เอามาแปรรูปทำเครื่องดื่มอร่อยที่สุด ทำเค้กทำอะไรได้หมด ผมก็ทำไอศครีมกับทำองุ่นปั่น
อืม
ก็อร่อยโดยไม่ต้องเติมอะไรเลย
อืม
ครับ มีท่านใดสงสัยถามได้นะครับถามได้
น้ำใช้เยอะไหมครับน้ำ
ในการที่อยากจะมาศึกษาเรียนรู้ร่วมด้วย
ครับ
ต้องมานอนพักแรมไว้หรือวันเดียวก็
เอาอย่างนี้จริงๆแล้วผมพรุ่งนี้ผมมีให้คนที่สนใจอยากปลูกองุ่นนะครับมาเรียนรู้การปลูกองุ่นได้ฟรีพรุ่งนี้
เรียนรู้ได้
9 โมงถึงเที่ยง มาเรียนรู้ได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเพียงแค่ผมจะบอกว่าปลูกองุ่นยังไงให้โตแล้วเลี้ยงกิ่งยังไงให้มัน สร้างกิ่งยังไงแล้วก็ออกผลผลิตยังไง ใช้เวลาแป๊บเดียวครับแต่ถ้าปลูกเพื่อจะเอาจริงเอาจัง ก็ค่อนข้างนานพอสมควรเพราะว่ารายละเอียดแต่ละขั้นตอนมันจะมีเยอะนิดนึง ผมก็จะทำอะไรผมจะจดเป็นวิธีการไว้
อืม
แล้วก็ทดลองว่าวิธีการนี้ทำได้สำเร็จทำได้ทำไม่ได้ต้องทำยังไงต่อแก้ยังไงก็ระยะเวลาเกือบ2 ปีผมก็ทำมาได้เรื่อยๆครับ
อืม
พรุ่งนี้ก็แป๊บเดียวไม่ ก็เสร็จ ก็คือผมจะให้เริ่มตั้งแต่ปลูกเลย หยุดจากต้นกล้าผมมาแล้วปลูกเสร็จแล้วเลี้ยงกิ่งขึ้นยังไงเลี้ยงต้นยังไง
อืม
พอเลี้ยงต้นยังไงเสร็จก็เลี้ยงกิ่งอาร์มยังไงเลี้ยงกิ่งอาร์มไงเลี้ยงกิ่งเคนไงต่อ กิ่งเคนก็คือกิ่งที่ให้ผลผลิต แล้วหลังจากนั้นกิ่งเคนต่างๆเนี่ยทำไมองุ่นอยู่กับเราถึง 30-40 ปีไม่ตายมันเพราะอะไรมันทำไมกิ่งเคนมันอยู่แค่เดิม มันไม่ไปไหนมันก็กิ่งแค่เท่าเดิมนี่แหละแต่มันก็ออกได้เรื่อยๆ ครับ บางคนก็อยากไปปลูกแบบนี้ก็ได้นะ ปลูกแบบ
สวยงาม
เป็นซุ้มหน้าบ้าน ข้างล่างเป็นโต๊ะข้าวกินข้าวหรือว่าข้างบนเป็นซุ้มองุ่นก็เลี้ยงได้ เพียงแค่เราจัดกิ่งให้มันสวยให้มันดีแค่นั้นเอง
พันธุ์ที่มาเป็นเม็ดมาใช่ไหมครับหรือว่าเรา มันเป็นเบี้ยมา
องุ่นมีหลายสายพันธุ์องุ่นที่มีเม็ดมาเลยก็มี
ครับ อ่ะ
องุ่นที่เป็นไม่มีเม็ดก็มีอย่างบิวตี้ไม่มีเม็ด
อืม
แต่ถ้าให้ปุ๋ยไม่ถูกมันก็จะมีเม็ด
อืม
ส่วนทอมสันองุ่นเขียวไม่มีเม็ดอย่างเงี้ย หลายๆพันธุ์ไม่มีเม็ด เกเล่มาถ่ายรูปให้หน่อยเด็กไปไหนอ่ะ ถ่าย ให้หน่อย
อ่า มันต้องมีข้อมูลนะพี่เนาะมันต้องมีข้อมูลไว้ใช่ไหม
ครับ นี่ครับ นี่สงมีอยากถามตรงไหนไหมครับ
ก็ต้องศึกษา
น้ำ
อย่างดีเลย
อ๋อการให้น้ำเหรอครับเดี๋ยวถ้าดูที่แปลงก็จะทราบการให้น้ำคือองุ่นเนี่ยเราให้ทุกวัน เราให้ทุกวันเราให้พอเปียกไม่ให้แฉะ แต่ถ้าฝนตกมันก็ไม่ผลกับโรงเรือนเพราะว่าน้ำออกข้างๆหมดเราต้องให้น้ำอยู่ดี นะครับการให้น้ำองุ่นเป็นการควบคุมน้ำให้ แต่ละระดับไม่เท่ากันเลี้ยงต้น ให้ทุกวัน สะสมอาหาร เพื่อจะให้ผลผลิตเราจะลดลงมาเหลือ 50% ช่วง จะทำให้ผลผลิตออกผลผลิตเนี่ย หรือว่าช่วงจับพุนกิ่งการพุนกิ่งคือการตัดกิ่งให้ออก ผลผลิตนะครับ ยังงดน้ำก่อนหน้านั้นประมาณอาทิตย์หนึ่งถึง15 วัน หลังจากงดน้ำเสร็จ พอมันเริ่มแตกใบอ่อนเรายังไม่ให้น้ำนะครับจนกว่าจะเห็นดอกปั๊บเราถึงจะให้น้ำต่อเริ่มการให้น้ำก็คือเริ่มทีละ 20% 40% 50% จนถึงเป็นลูกเล็กๆให้ 100% จนถึงลูกเริ่มเปลี่ยนสีจะเริ่มลดน้ำอีก มันจะเป็นวนไปเรื่อยๆครับ การให้น้ำมันจะเป็นอย่างนี้เราเลยจำเป็นต้องมีการควบคุม การ เรื่องน้ำค่อนข้างสำคัญ ถ้าช่วงองุ่นแก่แล้วโตเต็มที่แล้วเราให้น้ำเต็มที่ ก็องุ่นก็จะระเบิดหมดนะครับ
อืม
เราให้น้ำเยอะไม่ได้องุ่นมันน้ำเยอะปั๊บมันก็ลงที่ลูกลูกมันก็จะแตกแล้วองุ่นก็จะ
อืม
ส่วนถ้าปลูกนอกโรงเรือนเนี่ยช่วงหน้าฝนเนี่ยเขาจะมีปัญหาหมด ส่วนใหญ่จะได้ปีละ1 ครั้งส่วนในโรงเรือนเนี่ยเราสามารถจัดการได้ออกได้เรื่อยๆอย่างโรงที่1เนี่ยสุกปลายธันวา ต่อไปก็จะสุกมกรา เดี๋ยวต่อไปโรงที่2ผมจะเริ่มพุนกิ่งวันที่16นี้16พฤศจิกาธันวามกรากุมภาประมาณปลายกุมภาก็จะสุกลงนี้ ต่อไปก็เดือนเมษาก็จะวนไปเรื่อยๆครับเราสามารถทำองุ่นออกได้เรื่อยๆปีแรกเราก็จะงมๆอยู่พอปีต่อไปเราเริ่มจัดการมันได้เราก็จะองุ่นก็จะออกเรื่อยๆ
ต้นหนึ่งได้สักกี่รอบครับ
ต้นหนึ่งแหละครับ ก็ถ้าเราเลี้ยงดีๆบำรุงตามถูกต้องเนี่ยต้นหนึ่งก็อยู่ประมาณ20
ต่อปี
ปีแล้วกัน
20 ปี
ปีละ2 รอบ
อ๋อปีละสองรอบ
ต้นหนึ่งถ้าให้ผลผลิตเต็มที่จริงๆต่อต้นเนี่ยก็ประมาณ อย่าง เคยให้สูงสุดนะครับต้นเดียว70 กิโลตรงนี้ แต่จริงๆแล้ว ที่อาจารย์บอกผมมาว่าอย่าเยอะเกินไปต้นจะช้ำ
อืม
เราควรให้ประมาณต้นหนึ่งประมาณสัก40 กิโล 30-40 โลพอถ้ามัน ออกดกนะครับให้แค่นั้นพวงอื่นตัดทิ้ง
อืม อืม
จาก แรกปลูกจนให้ผลผลิตนี้ใช้เวลาเท่าไหร่ครับ
จากแรกปลูกจนให้ผลผลิตถ้าบำรุงถูกต้อง ต้นเจริญเติบโตดี 1-4 เดือนเต็มค้าง ค้างก็คือ 2.5 คูณ 6 เมตรนะครับต่อต้นเนี้ยกิ่งเต็มค้าง หลังจาก 4 เดือนเนี่ย สะสมอาหารบำรุงใบแก่กิ่งแก่ก็มาอีก2 เดือน 6 เดือน เดือนที่ 7 เริ่ม สะสมอาหารงดน้ำเดือนที่ 8 เริ่มตัดให้ออกผลผลิตครับ
สรุปแล้ว
11 เดือนผมได้กินแล้วครับ
อืม
11 เดือน 11 เดือนได้กินชุดที่ 1พอเก็บปั๊บผมตัดต่อเลย
อืม
ก็นับไปอีก3 เดือนกว่าก็ได้กินชุดที่
อืม
2ไอตอนนี้คือชุดที่5ครับ ยังไม่ถึง2 ปี ก็คือตัดต่อตัดออกคือถ้ามันออกไม่เยอะเราสามารถตัดกิ่งออกได้เลยแล้วก็ออกผลผลิตต่อได้เลยครับ แต่ถ้า
ดินครับมัน
มันเยอะ
ชอบดินแบบไหน หรือว่าต้องใช้ปรุงเอา
องุ่นเป็นพืชที่ เป็นรากผิวดินนะ ง่ายๆ ดินทุกชนิดถ้าเราสามารถ ดูแลเรื่องผิวดินตรงเนี้ยแค่30 เซนเนี่ย ให้มันมีอินทรีย์วัตถุแล้วก็มี ความร่วนที่หรือความชื้นที่ให้สามารถลากองุ่นไปได้เนี่ยก็ปลูกได้หมดครับ
อืม
ไม่ได้รากลึก
อ๋อรากไม่ลึก
ถ้ารากลึกก็ตรงนี้ดินตรงนี้ปลูกรากลึกไม่ค่อยดีก็เป็นจุดๆอะโวคาโดปลูกยังไม่ขึ้นเลยเพราะว่าข้างล่างบางทีเป็นขุดไปแค่50 เซนจะเป็นหินนะ
อ๋อรากเดินไม่ได้
ดินทรายเนี่ยมันไปไม่ได้ นะฮะ แต่องุ่นนี่ปลูกได้
อืม
บางคนก็ลงทุนซื้อดินมาถมแค่30 เซน
อืมเอาหน้าดินมาลง
เอาอินวัตเอาปุ๋ยหมักพวกนี้ผสมไป ให้มันแล้วก็ให้มันร่วนซุยแล้วก็เอาฟางคลุมให้เกิดความชื้นรากก็วิ่งได้แล้ว มันก็ปลูกได้
รากมันรัศมีไปไกลไหม
รากไปไกลไหม รากไปไกลครับ กิ่งองุ่นไปไกลแค่ไหนรากก็ไปเท่านั้นนะครับ
อืม
แต่ องุ่นเนี่ย เราจะควบคุมเรื่องของรากก็คือว่าถ้าต้นอยู่ตรงนี้บางทีปลูกไป2 ปีอย่างเงี้ยก็ตัดให้หมดเลยรากให้มันเกิดใหม่ ไม่ให้มันไปไกลเราก็จะขุดตัดรากเลยครับ
อืม
ถึงว่าองุ่นต้นอยู่ตรงนี้ตัดรากตรงนี้องุ่นก็ไม่ตายครับ มันจะแตกมาใหม่
แตกรากใหม่
ใช่แต่ถ้าต้นมันยังเล็กอยู่อย่าไปทำถ้าต้นมันใหญ่แล้ว มันแข็งแรงไม่ตายยากครับเพราะว่า
อย่างนี้ต้อง
เดิมทีต้นองุ่นเนี่ยมันอยู่ต่างประเทศเนี่ยมันจะออกผลผลิตตามฤดู ใบไม้ร่วง องุ่นจะใบไม้ร่วงหมดใบร่วงหมดเลย เข้าฤดูหนาวองุ่นจะพักต้นอยู่ในหิมะตกหนาวมันก็อยู่พักต้น สะสมอาหารอยู่ในต้น พอฤดูใบไม้ผลิปั๊บเนี่ย มันก็จะแตกยอดออกดอก นั่นเลยครับรอบของมันปีละหนึ่งครั้ง แต่บ้านเราได้เปรียบคือเราสามารถทำได้ทั้งปี เพราะเราไม่มีฤดูหนาวอย่างนั้น
อืม
ครับ นี่เขาได้เปรียบถ้ามีการพัฒนาเรื่องการทำองุ่นอย่างจริงจังในบ้านเราเนี่ยผมว่า ไปไกลนะครับเพราะว่าที่ภาคกลางเขาปลูกแต่พันธุ์อะไรนะ ไว้มะละกาองุ่นเขียวมีเม็ดอะที่องุ่นดองอะครับภาคกลางเขาปลูกกันเยอะ แต่ที่เท่าที่ผมทราบมาเนี่ยสมมติว่าปลูก100ตอนนี้เหลือแค่ประมาณไม่ถึง50ที่เหลือ ปิดไปหมดละ ลดลงเรื่อยๆ เพราะว่าเปลี่ยนสายพันธุ์เขาก็ไปไม่ได้อย่างเงี้ยครับเขาก็ต้องทยอยลดลงเรื่อยๆ
ดีนะครับ ฟังดูแล้ว แต่ว่า รู้สึกว่ามันจะไปแห่งที่อื่นไม่ค่อยได้นะครับ
นี่ครับผม
ไปเที่ยวที่อื่นนะครับมันจะไปไม่ค่อยได้ เพราะว่าฟังดูแล้วมันต้องอยู่ประจำแปลงเอาใจใส่อย่างนี้
แฮะแฮนแฮะแฮน แฮะแฮน
ไปอย่างนี้ครับไปอย่างนี้
เออห่วงเยอะคือ อ๋อ